CapCut อ่ะต้องหนึ่งนาทีกว่านะ ถ้าพี่โต้งทำไม่ถึงหนึ่งนาที CapCut ไม่ให้ใช้ แต่ CapCut ไปตัดให้เรานิดเดียวเอง จริงใช่เออัดเนี่ยเอต้องทำให้ได้หนึ่งนาทีกว่า
จริงดิ
พูดนาน
เนี่ยเนี่ยทำยังไง
แล้วมันจะตัดให้เหลือหนึ่งนาทีเหรอ
มันจะตัดเหลือแค่ไม่สิบสิบวิเองแต่ว่าถ้าสิบวิมันไม่ให้ลง
อ๋อ
เราจะทำเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลัง
มัน
โต้งก็ทำได้ผู้ชายแต่
มัน มันเหมือนเราโพสต์ Facebook ดิ
อืม
วิดีโอถ้าไม่ถึงหนึ่งนาที
ๆเรียวอ่ะเหรอ
เนี่ย
เออมันจะตัดไปเร็ว
เหมือนเหมือนผู้ชายนั่งเขาชอบนั่งเต็มตัวเหมือนครูใช่ไหมแค่นั่งอยู่แค่นี้พอทำแบบ
ถ้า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  action ดีอะเปิดเพลงเปิดเพลงแล้วเราก็ร้องเพลงตามเหมือนเราร้องเพลงเราคุยกับใครอะไรเงี้ยมันจะ
อืม
อันนี้เหมือน
ดูธรรมชาติ
เหมือนไม้ลูกชิ้นอันนี้ก็
ผอมเกินลดไม่ทัน
ยังไม่ผอมเกินพี่อ้อก็บอกว่าผอมเกินไม่เกิน
ลดไม่ทันแต่แค่เนี้ยดี
พอแล้วพอแล้ว
แม้แต่ยังต้องผอมกว่านี้เพราะเอ๋จะเอาเอลยี่สิบสอง
โอ้แค่นี้ก็มีเอวแล้วนะเมื่อกี้โอบไปยังเจอเลย <laughs> นี่นี่นี่ไม่มีอยู่นี่
จ้ะ
นี่ผักกาดมาอ้วนขึ้นตอนแรกกินสองมื้อแล้วก็ผักกาด
หนูบอกแล้วใครถามว่าเขามีคนบอกว่าทักหนูว่าผอมหนู
กินชาบูตีน้อยกัน
ลง ผอมลงหนูบอกแม่ไม่เคยให้กินข้าวเลย
ผักกาดมันผอมลงกว่าเมื่อก่อนเมื่อ